โอเคโอเคโอเค
Bruh.
ใจถึงใจถึงแต่ไม่เขา นี่แหลนสามแบบใช่ไหม
ครับ
อันที่หนึ่ง Goalline ชนะใช่ไหม
แพ้
ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
จำไม่ได้หรอ
ชนะทุกเกมไม่ไหวไม่มีโรงเรียนไหนอยากมาเล่นด้วย
คืออันที่แรกชนะคือ อัสสัมชัญ
ครับ 3-1
3-1
ใช่ใช่
3-1
3-1ใช่ไหม3-1ใช่ไหมครับ
โอ้โหโอเคสุดยอด
ตบมือให้หน่อยครับตบมือให้3 4 รุม 2
อันที่สามชนะใครชนะ FREE KICK
อัสสัม
อัสสัมเหรออ๋อจำไม่ได้
กฎใหม่ new rule
ชนะ
อะไรนะ
ไม่ใช่ goalline
โอเค
โอ้ยยังไงครับผมครับให้
โอเควันนี้เป็นยังไงครับ
วันนี้ก็ สนุกครับ
ครับ
แล้วก็มันดีครับ
มันดี
ก็มีแฟนยัง
แฟน
แฟน girlfriend
No no no
no ไม่มีหรอ
ไม่มี
โอเคก็คำเดียวคือพ่อแม่นะครับพ่อแม่ให้หน่อย คำเดียวพูดคำเดียว
พูดคำว่า
คำพ่อแม่ก็ผมรักพ่อแม่ก็อะไรก็ได้
รักพ่อแม่ครับ
โอเคเนาะ
ก็สนุกครับ
มองกล้องเลยครับ แค่นี้ครับ
ครับผม
อ๋อแค่นี้สนุก ไม่เหมือนตอนไลฟ์สดเลย
ไม่มีแฟนโอเคไม่มีแฟนใช่ไหมโอเครู้แล้ว
ดีแล้วดีแล้วอย่ามีแฟนเลย
ก็สนุกดีครับได้ เล่น ก็มันดีครับ
มันดี
แล้วก็โดนโกงนะครับ
เฮ้ยโอ้โห
Bring new player คุณหาน คุณหาน
อ๋อคุณฮานคุณฮานมา
striker
ใช่ striker
เคลีก
striker
ปีที่แล้ว
ใช่มาเจอพวกกองหลังไง
ใช่ใช่โอเคโอเคโอเค new content
ใช่ใช่ new content
โอเค
เชิญครับคม
ก็วันนี้ก็เฮฮาปาร์ตี้
เฮ้ย
สนุกสนาน
สูสีครับ
สูสีครับ
คือยังไม่อย่าบอกกำลังจะบอกว่าไม่เอาจริงกับพวกพี่ใช่ไหมกับช่องพี่ไหม
ใช่เดี๋ยวช่องมันล่ม
อ๋อเดี๋ยวช่องล่มโอเคโอเคไม่เป็นไรขอบคุณครับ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 น้อง
โอเคครับคือ ผู้ชมทุกๆคนนะครับอย่าลืม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ช่อง
อะไรครับเฟมี
อย่าลืม follow TikTok ผมนะครับ
แล้วก็ Facebook
ใช่ Facebook Instagram
แล้วก็เราจะมีสนับสนุนของเจบรา
ครับผม
กับสภากีฬา
โว้ ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ